ขนาดทำบุญมาทั้งชีวิตแล้วยังต้องตกนรกทั้งเจ็ดวันโดนไฟแผดเผา เหมือนยกยกตัวอย่างพระนางมาริกา พระนางมาริกาเป็นลูกของชาวบ้านในเมืองสาวัตถี ชอบร้อยดอกไม้ เอาไปบูชาพระพุทธเจ้า วันหนึ่งร้อยดอกไม้ไปถวายพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สาวัตถี พุทธเจ้าแสดงธรรมพระนางบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันนี่คุณธรรมของคุณธรรมของพระโสดาบันทราบแล้วใช่ไหมพวกเราเป็นยังไง ต้องละสังโยชน์สามสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปมาส ต้องละสังโยชน์สามไม่ได้รักษาศีลให้ครบ เช่นศีลห้าเนี่ยไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พ้อย พระนางมาริกาทำบุญมาทั้งชีวิตขยันทำบุญชักชวน สหธรรมิกญาติธรรมเพื่อนฝูง พาเข้าวัดฟังธรรมตลอดไม่ได้ขาด วันหนึ่งก่อนที่พระนางทำกาละในบั้นปลายของชีวิตฟังนะฮะทำบุญมาทั้งชีวิตทำไมต้องตกนรก ในบั้นปลายของพระนางมาริกาทำบุญมาทั้งชีวิต ขณะจะสิ้นใจเขาเรียกภาษา ธรรมะเขาเรียกว่าทำกาละ พระนางด้วยความที่จิตของพระนางยังไม่เรียบคือจิตใจของพระนาง ยังไม่สงบ ห่วงความวุ่นวายที่ยังทำภารกิจข้างค้าอยู่ อันนู้นก็ยังไม่เสร็จอันนี้จิตไปเกาะอยู่ตรง อารมณ์ของพระนางหรือจิตของพระนางไปเกาะตรงนั้น พระนางไปเกาะตรงนั้น แต่ที่นึกถึงบุญดันดันนึกถึงกิจการงานที่จะไปทำบุญตอนนั้น พระนางไปจุติที่อุสธานรก ฟังนะครับ เท้าของพระนางเนี่ย ต่างนั้น จิตกายที่ของพระนางเนี่ย ไม่ได้ไปจุติที่อุสธานรกแต่ขาข้างหนึ่งเนี่ย ไปจุติที่ไปห้อยไว้ที่ในอุสธานรก อีกส่วนหนึ่งของกายที่ท่านไปอยู่ในดาวดึงส์ พระนางตกนรกอยู่เจ็ดวัน ฟังนะฮะพระนางตกนรกถึงเจ็ดวัน ไฟนรกแผดเผาเท้าของพระนางอยู่เจ็ดวัน ลองคิดดูที่เรานั่งอยู่เอาไฟมาเผาเท้าร้อนไหม ไฟในเมืองนรกอ่ะพระนางตกนรกอยู่เจ็ดวัน นางถูกไฟแผดเผาอยู่เท้าข้างหนึ่งอยู่เจ็ดวันพระนางมาริกา ทั้งที่ทำบุญมาทั้งชีวิต ที่ไปตกนรก ก็กังวลในเรื่องงานการทางโลกอ่ะไม่ยอมปล่อยวาง มันเป็นเรื่องกิเลสตัณหาทั้งนั้น ต้องต้องไปจุติในนรกขาข้างหนึ่งไปห้อยอยู่ในเมืองนรกเจ็ดวัน อีกส่วนหนึ่งของของกายที่ท่านไปประจุในสวรรค์ดาวดึงส์ ท่านถูกไฟแผดเผาถึงเจ็ดวันท่านลองคิดดูที่เอาไฟเผาเท้าท่าน ท่านจะรู้สึกอย่างไร อย่าคิดนะทำบุญมาทั้งชีวิตแต่ถ้าจิตสุดท้ายไม่รู้จักปฏิบัติ ที่องค์สมเด็จพระศาสดาพระจอมไตรสอนให้พวกเรานั่งสมาธิเนี่ย เพื่อให้มีสติสัมปชัญญะในการ ตายแบบมีสติ รู้จัก ทำกาละในบั้นปลายของชีวิตก่อนที่จะ ลมหายใจดับสิ้นลง ฟังนะครับ เพราะฉะนั้น ทำบุญทุกวันเนี่ยมันได้บุญจริง แต่เราก็ต้องรู้จักการตายด้วยการเจริญสติทุกครั้ง อาจารย์สอนตลอดว่าให้พวกเราเจริญสติอยู่ก็ไปอยู่กับปัจจุบัน ทำพระเจ้าสอนให้อยู่กับความทุกข์ไม่ได้ให้อยู่กับความสุข อยู่กับทุกข์ให้ได้ แล้วก็หาหนทางดับทุกข์ แล้วก็ทำความเข้าใจทุกข์นั้น เราหาทางออกจากทุกข์ให้ได้ ให้รู้จักการประพฤติปฏิบัติ เช่นพระนางมาริกา ขนาดทำบุญมาทั้งชีวิตแล้วยังต้องตกนรกตั้งเจ็ดวันโดนไฟแผดเผา เท้าอยู่เจ็ดวัน แต่ที่หลุดพ้นสุดท้ายนางก็ไปจุติที่ดาวดึงส์อันนี้เรื่องจริงนะในพระไตรปิฎกบันทึกไว้นะครับ สิ่งที่สิ่งสำคัญเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสิ่งสำคัญที่ที่ทำให้พวกเราได้บุญกุศลเนี่ยคืออะไรรู้ไหม ก่อนตายฟังนะครับ ชอบทำบุญแล้วทำไมต้องตกนรกฟังนะครับ คนที่ทำบุญมาทั้งชีวิตในบางครั้งเนี่ยมามาตกม้าตายตอนตอน ตอนจะสิ้นลมหายใจแล้วต้องไปจุติในเมืองนรก อย่าคิดนะทำบุญมาทั้งชีวิต แต่ถ้าจิตสุดท้ายไม่รู้จักปฏิบัติ แต่เราก็ต้องรู้จักการตายด้วยการเจริญสติทุกครั้ง อาจารย์สอนตลอดว่าให้พวกเราเจริญสติอยู่ก็ไปอยู่กับปัจจุบัน ทำพระเจ้าสอนให้อยู่กับความทุกข์ไม่ได้ให้อยู่กับความสุข อยู่กับทุกข์ให้ได้ แล้วก็หาหนทางดับทุกข์ แล้วก็ทำความเข้าใจทุกข์นั้น เราหาทางออกจากทุกข์ให้ได้ ให้รู้จักการประพฤติปฏิบัติ